เมษายนนะก็เข้าหลายชุดอยู่นะคะเข้าหลายชุดห้าเจ็ดแปดเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะงวดที่แล้วออกหกหนึ่งแปดและหนึ่งศูนย์นะคะก็ต้องบอกว่านี่เลยนะคะถ้าจะบอกว่าหกหนึ่งแปดอ่ะนี่ก็มีนะคะหก ก็มีนะคะหนึ่งก็มีแล้วก็แปดงวดที่แล้วเนี่ยตัวเลขค่อนข้างหลายตัวและเยอะมากๆเลือกไม่ถูกเลยนะคะแต่งวดนี้ตัวเลขน้อยตัว นะคะน้อยตัวมากแล้วก็เลือกได้ง่ายเลือกได้ถูกและมีโอกาสถูกหวยได้อย่างแม่นยำค่ะเรามาดูกันนะว่างวดนี้จะเป็นเลขอะไร เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูตรพลังบวกคำนวณกันเลยนะคะรางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง หกหนึ่งแปดนะคะล่างออกหนึ่งศูนย์ต้องบอกว่าแหมหลายคนบอกว่าอาจารย์ล็อกหรือเปล่าเนี่ยศูนย์มาตลอดเลยนะคะตามมาเลยตั้งแต่ สามศูนย์ สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์สามนะศูนย์สามแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งศูนย์อีกนะคะซึ่งศูนย์มาเยอะมากๆจริงๆเขาบอกว่าเป็นปีแห่งศูนย์งวดถัดมาเนี่ยใครจะเล่นศูนย์อีกก็ได้นะถ้าศูนย์มาเยอะๆเนี่ยก็ซื้อไว้เลยศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์สองซื้อไว้ได้เลยนะคะห้าสองศูนย์ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะคะสามารถซื้อได้เลยสำหรับงวดนี้คำนวณกันค่ะบวกหนึ่งลบหนึ่งแต้มได้เลขอะไรเรามาดูตัวเด่นกันสักนิดนึงค่ะ สำหรับตัวแรกนะคะได้เป็น หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะแปดลบหนึ่งได้ เจ็ดตัวแรกนะคะมาแล้วสำหรับตัวแรกก็คือสองเจ็ด สองเจ็ดมาตรงๆเน้นๆสองเจ็ดอ่างวดนี้ชอบไหมส่วนตัวนะคะอาจารย์มีในใจอยู่สองเจ็ดงวดที่แล้วนะคะตามกันต่อเลยสูตรพลังบวกสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสองจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะคะสำหรับเลขสถิติตามต่อนะคะเลขชุดที่แล้วเนี่ยไว้คำนวณนะคะสามารถซื้อตามได้งวดนี้ได้เลยตามต่อนะเลขยังมีโอกาสที่จะมาแรงอย่างแน่นอนค่ะต่อมานะคะศูนย์ อ่าต่อมาก็จะเป็นศูนย์นะคะเพราะว่าอ่าดูเลขนะคะ หนึ่งลบหนึ่งได้ ศูนย์ แปดบวกหนึ่งได้ได้เลขอะไรคะ แน่นอนงวดนี้โอ้โหถ้าศูนย์มาเนี่ย ศูนย์สองเนี่ยก็เป็นเลขที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะศูนย์สอง ศูนย์เก้าถ้ามองกันผิวเผินเนี่ยสามตัวตรงจะเป็นเลขอะไรลองจับคู่กันดูนะคะถ้าปักหลักที่ศูนย์เนี่ย เก้าศูนย์สองเนี่ยเป็นตัวเลขที่สวยมากนะคะถ้าปักหลักที่ศูนย์นะคะหรือจะเป็นอ่า สวยหลายๆตัวนะคะ อ่ะ เจ็ด ศูนย์เก้าใครที่มีลอตเตอรี่แบบนี้บ้างนะคะเจ็ดศูนย์เก้าอ่ารอบนี้เจ็ดศูนย์เก้าเป็นตัวเลขที่ อยากจะให้มาหรือเปล่าอ่าใครที่มีนะเจ็ดศูนย์เก้าหรือจะเป็นอ่า สามตัวเจาะสามตัวนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดหรือจะเป็นเก้าเจ็ดศูนย์ก็ได้ ใครที่ชอบเลขไหนพิมพ์เลขนั้นเลยนะคะสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยหลายคนฟันเหมือนกันศูนย์สองเนี่ยเน้นกันเยอะมาก นะคะโดยเฉพาะเลขมงคลงวดที่แล้วเนี่ยฟันศูนย์สองกันเยอะ ถามว่ามีคนถูกไหมศูนย์สองสองศูนย์มีคนถูกนะคะเขาลดหนึ่งแต้มนะคะก็คือเขาซื้อเลย เขาซื้อเลยศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งซื้อเพราะว่านะคะศูนย์สามออกไปแล้วก็เลยไม่ซื้อก็เลยตัดลดมาแต้มหนึ่งก็คือซื้อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะก็หลายคนก็จะมีเทคนิคของแต่ละคนแต่ว่าใครที่อยากได้แบบเน้นๆทำกันมา หนึ่งบวกหนึ่งได้โอ้โหงวดนี้เห็นสองมาอีกแล้วนะคะ ตรงใจเหมือนกันนะคะถ้าแบบมองว่าสองเนี่ยแหมสองเก้าเนี่ยรักมากๆเลยนะคะสองเก้าสองศูนย์นะคะสองเก้าสองศูนย์เป็นอะไรที่แบบ คือทุ่มมากๆนะคะสำหรับสองเก้าสองศูนย์ตอนนี้หลายคนบอกมีเลขในใจแล้วอาจารย์สองเก้าเนี่ยอั้นตั้งแต่อาจารย์เขียนตัวแรกปุ๊บอั้นทันทีถ้าไม่เชื่อเดินไปตามแผงได้เลยว่างวดนี้สองเก้าสูตรพลังบวกสองเก้าสองเจ็ดสองศูนย์จะอั้นหรือไม่ถ้าไม่เชื่อเดินไปเลยนะ ฟาดฟันเน้นย้ำเลยว่า อั้นซื้อยากจริงๆใต้ดินไม่รับอย่างแน่นอนนะคะอาเรามาดูกันค่ะเราคำนวณได้อะไรศูนย์ลบหนึ่งได้เลข ได้เก้านะคะและสุดท้าย ต้องบอกว่างวดนี้ ศูนย์มาแรงมากๆนะคะศูนย์มาแรงอะมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยนะคะ หวยออกวันเสาร์เลขเบิ้ลจะมาไหม บางคนบอกว่าอาจารย์ ไหนๆก็ศูนย์ละงวดนี้ศูนย์ศูนย์เลยดีไหม เพราะว่าทั้งวันเสาร์ด้วยเลขเบิ้ลด้วยศูนย์ศูนย์เลยดีไหมอ้าวซื้อไว้เลยค่ะบางคนบอกว่าอาจารย์หวยเคยออกด้วยนะห้าศูนย์ศูนย์ นะผิดกันทั้งบ้านเลยห้าศูนย์ศูนย์ ห้าร้อยหรือจะเป็นอ่ะบางคนบอกอาจารย์เก้าศูนย์ศูนย์ไหมอ่า อย่างนี้เลยนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ถามว่ามีสิทธิ์ออกได้ไหมมีสิทธิ์เพราะสูตรพลังบวกเนี่ยให้คะแนนศูนย์ถึงสอง เก้าถึงสองตัวนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่าสูตรพลังบวกเนี่ยจะให้เลขอะไรนะคะมาสรุป ก่อนที่รู้เลขกันเรามาดูสถิติย้อนหลังกันนะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าตรงๆถูกเต็มๆ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า งวดนี้ตรงๆเลยนะคะสำหรับสูตรพลังบวกนะคะอาจารย์ก็เขียนให้อยู่ในตารางนี้เลยนะคะเก้ามาถึงสอง เก้ามาถึงสามตัวก็คือเก้ามาจริงๆในงวดนั้น สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะอ่าสิบเจ็ด กุมภาพันธ์มาทั้ง เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด นะคะก็คือ เก้าเจ็ด กับ ห้าเจ็ด เลยนะก็มากันตรงๆเลยนะคะต่อมา สิบหก มีนาคมอ่าหกเจ็ด นะคะก็อยู่ในช่องนี้เหมือนกันนะหกเจ็ดนะคะก็คอยสังเกตไว้ว่าจะได้เลขอะไรนะคะตามกันต่อนะ ต่อมานะคะสิบหกเมษายนบ้างตามกันต่อสำหรับงวดนี้มั่นใจตามตัวเดิมนั่นแหละนะคะเพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้นี่เลยสองเจ็ดให้เยอะเหมือนกันนะคะตามกันต่อสำหรับรอบนี้นะคะจะจับคู่เลขอะไรเรามาดูกันนะคะ ก็จะได้เป็นตัวแรกสองเจ็ดค่ะ เจ็ดเป็นเลขที่สวยมากๆวันนี้อาจารย์มีหลายใบแล้วค่ะสำหรับใครที่ไม่มีหาซื้อได้นะคะสำหรับสองเจ็ดเจ็ดสองก่อนที่หวยจะอั้นก่อนที่หวยจะล็อกและงวดนี้ระวังศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเลขเบิ้ลให้ดีๆถ้าเลขเบิ้ลมองว่าเจ็ดเจ็ด สองสอง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์เนี่ยหนึ่งหนึ่งมีโอกาสที่จะชนะมาวินอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็สำหรับไปเลยนะคะ สำหรับ สองศูนย์อ่าสองศูนย์งวดที่แล้วเนี่ยตรงกับเลขมงคลอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้เลขมงคลตามกันต่อนะงวดนี้อาจารย์ไม่ได้มีให้นะคะแต่ว่าตามเลขงวดที่แล้วได้เลยนะคะว่าเขาให้เลขอะไรก็ซื้อตามได้เลยนะ และก็มาสองเก้านะคะสามารถซื้อไปกลับได้นะคะสองเก้าเก้าสองอ่าซื้อไปกลับได้นะคะสองเก้าเก้าสองนะคะและแรงนะเจ็ดศูนย์นะคะสวยเหมือนกันนะ เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดเก้าจะมาอีกไหมเจ็ดเก้าเพราะว่างวดนั้นมาเป็น เก้าเจ็ดนะห้าเก้าเจ็ดแต่ไม่ใช่เจ็ดเก้านะคะเลขเด่นห้าเก้าเจ็ดเก้าเนี่ยมาบ่อยมากไล่มาตั้งแต่หนึ่งห้าเก้า เก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะเก้าศูนย์ห้านะคะเก้ากับเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยมาบ่อยสามตัวนี้นะคะหลายคนก็บอกว่าอาจารย์งั้นเก้าเจ็ดศูนย์ไปเลยไหม งวดนี้นะคะสามตัวตรงเนี่ยอาจารย์ฟันเลยเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย หนึ่งพัน เลย หนึ่งพัน เลยตัวเนี้ย นะคะแล้วก็ใต้ดินรับหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าอาจารย์เขียนเมื่อไหร่เนี่ยปิดทันทีเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ให้ได้นะคะสำหรับเก้าเจ็ดศูนย์นะและสุดท้ายนะบอกว่า ศูนย์เก้าอาจารย์ศูนย์เก้างวดนี้ศูนย์มาทุกศูนย์และเหลือเจ็ดศูนย์กับศูนย์เก้าจะเป็นศูนย์อะไรก็รอติดตามกันสักนิดหนึ่งนะคะ อ่าอ่า อาจารย์ตีให้เลยนะคะก็คือสองหกนะสองเก้ามีแล้วก็เป็นสองหกนะคะสองศูนย์มีแล้วก็เป็นบวกหนึ่งแต้มนะเอาไปเลยสองหนึ่งนะคะ อ่าสองหนึ่งนะคะแล้วก็เลขอะไรได้อีกนะสองศูนย์สองหนึ่งบวกแต้มลบแต้มนะคะอาจารย์ให้ไปเลยเลขเบิ้ลอ่าเสาร์นี้มีเลขเบิ้ลนะคะ เสาร์นี้มีเลขเบิ้ลเพราะฉะนั้นเนี่ยฟาดฟันกันไปเลยสองสองก็คือปีสองพั นี่สองศูนย์ ยี่สิบสองนะคะหรือจะเป็นสองห้านี่สองเยอะมากเลย หก ห้านะคะเลขพศสามารถหาซื้อได้นะคะสองศูนย์ สองสอง สองห้าหกห้าเวลาตัดเล่นก็คือตัดแบบนี้ซื้อเวลาซื้อหลักสอง สองศูนย์ สองสอง สองห้า หกห้า สองเก้า สองเจ็ดซื้อแค่นี้ได้เลยนะคะถ้าใครที่พิชิตสองลักสองชอบสองซื้อได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่หลังที่ดูอยู่ตอนนี้รอบนี้พิเศษมากๆค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่ ต่อมา หลายคนบอกว่าเก้าสิบมีแล้วอาจารย์จะเป็นเก้าอะไรดี อ่าเก้าสิบอาจารย์ให้เป็นเก้าเก้าเลยนะคะเก้าเก้าเลขเบิ้ลไปเลยนะคะแล้วก็เป็นเก้าหนึ่งอาจารย์เก้าหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งไหมเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่งเขาบอกว่าสองเก้าเก้าสองดังนะคะก็ซื้อดักทางก็คือสองศูนย์นะสองศูนย์ นะคะแล้วก็เก้าหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งนี่ก็เป็นตัวเลขหนึ่งนะคะส่วนศูนย์หนึ่งเนี่ยออกไปแล้วหลายคนบอกว่าอาจารย์ จะให้อีกไหมศูนย์หนึ่งเพราะงวดที่แล้วหนึ่งศูนย์เนี่ยออกตรงๆเลยนะนะคะก็เอาเป็นว่าอาจารย์ให้เป็นบวกหนึ่งลบหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับการบวกหนึ่งลบหนึ่งนี้ก็คือจะได้เป็น เลขเบิ้ลนะคะก็คือหนึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วมีตัวเลขในใจแล้วเริ่มรู้สึกว่าชอบสองขึ้นมาเริ่มเห็นว่าสอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งตัวเลขน้อยนะคะงวดนี้มันต้องมาอย่างน้อยๆหนึ่งตัวแน่ๆสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารอบนี้ฟาดฟันกันค่ะและศูนย์เนี่ยมาเด่นเหนือกว่าคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสองศูนย์ศูนย์เก้าก็มีครั้งนี้นะคะครั้งนี้ ครั้งนี้พิเศษสุดนะคะ เลขเบิ้ลมาแรงนะทั้งเก้าเก้า สองสอง เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์อยากจะซื้ออะไรซื้อได้เลยเลขเบิ้ลในงวดนี้สมุดล้างหนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากรู้ว่าเลขอะไรวันนี้พิเศษ